เมื่อปีที่แล้วอะคะแกนั่งห่อขนมจีบอยู่ชักขึ้นมา ชักหัวรุ่งก็พาไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลเลย
คุณหมอก็พาไปเจาะเจาะก้อนที่ปอด
ที่ที่ปอด
เพื่อจะไปดูว่าเป็นเชื้อ
เลยตกลงเป็นเนื้อร้าย ช่วงนั้นที่ไปหาหมอไม่ค่อยรอดแล้วไปขอความปรึกษาปัดละแกงมีวิธีไหนมั่งพาผมเข้าไปเฝ้าได้ ผมอยากเป็นคนไข้ของเขาผมอยากอยู่ให้นานๆอยู่กับลูกนานๆกว่าจะตาย อยากจะเฝ้าอย่างเดียวแต่ไม่คิดว่าจะได้
พอเรารู้ว่าแกเนี่ยได้รับพระราชทานให้เข้าในโครงการของพระบรมราชูปถัมภ์ขององค์สมเด็จพระเทพเนี่ยก็รู้สึกปลื้มปิตินะคะที่พระองค์ท่านได้มองเห็นถึงความสำคัญตรงนี้แล้วก็ทำให้ชีวิตของพี่เขาเนี่ยดีขึ้น
ขอบขอบขอบคุณท่านมากที่เมตตาผมขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดไปด้วยด้วยเถอะ